สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง LEK TOSHI นะครับ วันนี้ ผมไม่ได้ทำอาหารแล้วก็ไม่ได้ไปไหนด้วยอยู่ที่บ้าน วันนี้ผมจะพามาบุกสวนข้างบ้านกันนะครับที่เป็นสวนที่ผมปลูกผักปลูกอะไรไว้กินเองนะครับในช่วงโควิดอย่างนี้ฮะ ส่วนจะเป็นผักอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ เราก็ต้องปลูกไว้กินเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงโควิดอย่างทุกคนก็รู้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ รายได้ก็น้อยลงไป เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันว่ามีอะไรบ้างไปครับ ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่าที่ผมปลูกไว้มีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ก็คือ เป็นถั่วฝักยาวนะครับที่ผมปลูกเอาไว้ อันนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะฮะ ยังเล็กอยู่ นี่ฮะ ตอนนี้ถั่วฝักยาวผมก็เริ่ม โตแล้วฮะ แต่ก็มีแมลงมากัดกินใบอยู่เหมือนกัน อันนี้ผมไม่ได้ฉีดยานะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม ไม่ได้ฉีดยาผักปลอดสารพิษนะครับ ตอนนี้มันเริ่มโตแล้ว ผมปลูกไว้ก็ประมาณ30 กว่ากอ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะฮะ นี่นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ผมทำเขาเรียกว่า ค้างมัน เอาไว้ให้ ถั่วฝักยาวมันขึ้น มันเลื้อยทำฝักออกฝักนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กล้วยเล็บมือนางนะครับที่ผมเอามาปลูกไว้นะฮะตอนนี้มีหน่อเพียบเลย ใครสนใจติดต่อมาเอาได้นะครับ นี่เริ่มออกแล้วเนี่ยออกแล้วครับ นี่ หนึ่งเครือ ราคามันจะแพงอยู่เหมือนกันนะฮะกล้วยเล็บมือนางฮะ ลืมบอกไปว่า ภาษาใต้เขาจะเรียกว่า กล้วยกินดิบ <laughs> กล้วยกินดิบ แกงไก่อร่อยมาก อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ นี่จะเป็นพวกกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าตรงนู้นก็จะออก ฮะ ดูสูงไปดู นี่อีกหนึ่งเครือ ส่วนตรงนี้จะเป็น ถั่วฝักยาวเหมือนกัน นี่หนึ่งต้น ล้มใช่แล้ว เดี๋ยวต้องเสริมหน่อยโอ้โห ต้อง ลมพัดแรงมากช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดหวานที่ผมได้ปลูกไว้ อะไรที่ปลูกได้อะไรที่ทำได้ตรงนี้เราก็ต้องทำนะ ข้าวโพดปลอดสารพิษนะฮะจะเห็นได้เลยว่า ใบมันจะขาดขาดยุ่ยี่ไปหมด เจอมาลงแมลงฮะ อันนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนางเหมือนกันที่ผมปลูกไว้แยกหน่อไว้ ข้าวโพดเริ่มโตแล้ว ทั้งข้าวโพดทั้งถั่วฝักยาว ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆที่ผมปลูกไว้ ใกล้ก็น่าประมาณสักเดือนกว่าๆมันจะได้กินแล้ว เนี่ยครับ มีมะละกอหนึ่งต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นแคนะฮะ แล้วก็จะมี ต้นข้าวโพดนะฮะที่ผมปลูกไว้อีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้เพิ่งปลูกเมื่อสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะฮะ เนี่ยเริ่มโตแล้วเริ่มโต มันอาจจะ ดินทับ บางหลุมมันก็ไม่ขึ้นมันไม่โตเพราะดินมันแข็งมาก ก็ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่ได้ฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกจุดหนึ่งที่ผมได้ทำไว้ได้ปลูกไว้เดี๋ยวไปดูว่าที่ผมทำไว้มันคืออะไรที่ปลูกไว้อีกอย่างคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมและนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูอีกที่หนึ่งฮะไอ้ที่อีกส่วนหนึ่งที่ผมได้ปลูกไว้นะฮะไอ้ส่วนตรงนี้มันจะเป็นสวนเป็นอยู่ข้างบ้านผมเองมีเนื้อที่อยู่หน่อยหนึ่งผมก็เลยปลูกซะเลย ไว้ว่าก็มันก็รกซะเปล่าๆก็เลยทำการปลูกผักสวนครัวซะเลย โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือ พริกขี้หนูครับที่มันขึ้นเองอาจจะธรรมชาตินะฮะอันนี้ผมไม่ได้ปลูก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มะเขือนะครับ มะเขือนี่ปลูกไว้ จะสังเกตได้เลยใบจะหงิกงอเพราะว่ามัน ปลูกด้วยธรรมชาตินะครับไม่ได้มีสารพิษอะไรมาเจือปนเลยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นใบเล็บครุฑนะฮะที่ผมเคยทำทอดมันกุ้งเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม ผมได้ตัดใบมันทิ้งเพราะว่ามันรู้สึกมันจะเป็นเชื้อรา ส่วนนี้จะเป็นต้นมันปูนะฮะที่ผมปลูกไว้ประมาณสัก2 ปี 3 ปีได้มั้ง นี่ก็เป็นต้นข่านะฮะงามมากเลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมปลูกไว้นี่ ต้นลองกองฮะ ลองกอง ปลูกไว้ก็ประมาณ ยังไม่ถึงปีประมาณสัก4 เดือนได้มั้ง แล้วก็นี่ต้น มังคุดครับ มังคุดนี่ก็มาพร้อมกับลองกองเลยฮะ ปลูกพร้อมกัน มีไฮไลท์พิเศษครับนี่ครับ กรงไก่ฮะ ผมทำกรงไก่ไว้เพื่อที่จะเลี้ยงไก่ไว้ไปกินไข่ฮะ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่เป็นไก่ไข่ฮะ ตอนนี้ทำกรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เดี๋ยวรออุปกรณ์บางอย่างพวกที่ใส่อาหาร กับใส่น้ำนะครับยังไม่ได้ใส่ไว้ แล้วก็ไก่ก็ได้ไปติดต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน่าจะวันพรุ่งนี้หรือมะรืนไก่ก็จะมาแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ผมปลูกต้น เขาเรียกว่า ถั่วพลู ถั่วพลู นี่ฮะ ประมาณสัก 6-7 หลุมนะเอาไว้กิน อันนี้เป็นส่วนพื้นที่ข้างบ้านที่เหลือนะฮะ ตัวข้างบ้านเหลือประมาณสัก2 เมตรกว่า3 เมตรนะฮะ เหลือประมาณนี้ฮะ ก็เลยใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลย ไม่ทิ้งไว้ให้มันรกร้างเปล่าๆโอเคเดี๋ยวถ้าเกิดไก่มาแล้วหรืออะไรยังไงหรือถั่วฝักยาวได้รับผลหรือข้าวโพดได้กินเดี๋ยวผมจะ นำได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
The next morning.
ทำอะไรคะ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยต้นอะไรจ๊ะ
ผักสวนครัวถั่วฝักยาว
ผักสวนครัวรั้วกินได้ ต้นอะไรจ๊ะนี่
ถั่วฝักยาวค่ะ
อ๋อถั่วฝักยาวโอ้โหแล้วนี่ต้นอะไรคะ
ข้าวโพดค่ะ
จะได้กินไหมคะ
ได้ดีคะ
<laughs> ถึงเวลาช้อนไข่5 ฟองเลย มาเร็ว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 เนี่ยออกมาแล้ว
Two very boring minutes later.
โอเคครับเพื่อนๆครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูข้าวโพดที่ผมได้ปลูกไว้เมื่อประมาณสัก2 เดือนที่แล้วนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ข้าวโพดเริ่มโตแล้ว เริ่มเป็นฝักแล้วนะครับ น่าจะ เดือนหน้าน่าจะกลางเดือนหน้าน่าจะกินได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น ถั่วฝักยาวที่ผมปลูกไว้เหมือนกัน ผักปลอดสารพิษนะฮะ จะเห็นว่าใบยังงอสักหน่อย มันเริ่มเก็บกินได้เลยนะครับ แต่ว่าผม เก็บไปแล้วแหละเมื่อเช้าแต่ไม่ได้ถ่ายไว้ นี่นะฮะเหลือแค่นี้ ผักปลูกทันผักปลอดสารพิษ ก็อาจจะเจอมาลงแมลงกินใบหน่อย เดี๋ยวไปดูข้าวโพดกัน เนี่ยฮะ ฝักใหญ่มากอันนี้ ดูนะฮะนี่ครับธรรมชาตินะครับ ปลูกด้วยปลอดสารพิษนะฮะเห็นไหม แมลงจะกินใบ ไปหมดเลย แต่ว่าก็ ยังมีฝักให้เรานะฮะ ฝักใหญ่ เป็น ผมซื้อพันธุ์มาจากตลาดนะรู้สึกจะเป็นข้าวโพดหวานนะ ดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่น2ที่ผมปลูกไว้ นี่ก็เริ่มเป็นฝักแล้วเหมือนกัน แค่นี้ก็โอเคแล้วครับในช่วงโควิด อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกคน ไม่ใช่ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู เล้าไก่ที่ผมลงเอาไว้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ฟักหรือแฟงอะไรนี่แหละที่ผมปลูกไว้ข้างบ้านนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่ม โตแล้ว แล้วมันก็จะเป็น ใบเล็บครุฑนะครับที่ผมปักไว้เพิ่มตอนนี้ฝนตกนะครับ มันก็เริ่มแตกใบแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูเล้าไก่กัน นี่ก็เป็นไก่นะครับที่ผมได้ เลี้ยงเอาไว้ประมาณ5ตัวนะครับ นี่นะครับ มันก็เริ่มไข่ได้แล้วแต่เมื่อเช้าผมก็เก็บไข่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไข่วันละ5ลูกไข่ทุกเช้าเลย ก็ได้ประหยัดไปอีกทางหนึ่งนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงช่วงโควิด ใครสนใจก็เลี้ยงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมังคุดนะครับ ต้นข่า ต้นพริก อันนี้ก็จะเป็น ผักหวาน มะเขือมะละกอ นี่ก็จะเป็นต้นมันปูที่ผมปลูกเอาไว้ แล้วมีต้นลองกองต้นหนึ่ง ลองกองนี้ประมาณสักปีกว่าๆครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ อันนี้จะเป็นมันรู้สึกจะเป็นด้วงซะแล้วที่ได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าเราเก็บข้าวโพดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับผม ส่วนไข่ก็เราเก็บทุกเช้าอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ถ่ายไข่ให้ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเก็บนะครับ โอเคครับผม ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับในช่อง LEK TOSHI นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรอีก ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ